ความวุ่นวายระหว่างลุงเทิงกับหลานๆ ของเขา แม่นหยังอะลุงเทิง ได้หยัง หือ ได้หยังนั่น อยู่เทิงโซฟาน่ะ มันคือคักกว่าหมู่แท้ลุงเทิง หลานคือแตกรวยๆ แท้ หือ ลุง ลุงได้อะไรป๊าด ได้ไม้ปิ้งตับไก่แล้วแม่ หือ เป็นวุ่นวายอีหลีว่ะ ลัวละลัวละอยู่ว่ะ อย่าทำนะ อย่าทำกับลุงเถิดเทิงนะ สมพลนะ ปาด มันหยังวะ โอ้ย ลุงก็ได้พุ่นนะ ศึกแย่งไม้ปิ้งตับไก่ พ่อพลได้แล้วแต่ ฮะ ไปให้ลูกให้เต้าแน่พุ่นนะ ลุงเทิงบอกว่า ปิ้งไม้ปิ้งตับไก่ มันก็ไม่ให้เทิงเลยแม่ กิจกรรม เด้อค่ะ กิจกรรมยามเช้าหมูหมา จักหยังพุ่นนะ แม่บวบก็อารมณ์ขึ้นพ่อแม่พุ่นนะ แจ๊ะ มาเบิ่งเอาแม่แน่แจ๊ะ พุ่นนะ พ่อพลก็ได้ไม้ตับไก่ เพิ่นคือผู้ชนะเลิศเพิ่นว่า ฉันคือผู้ชนะเลิศนะครับ ฉันได้ปิ้งตับไก่คนเดียวครับ แซ่บแล้ว สิหยำขัดฟันกันนะ แม่นหยังละโต ระวังพ่อสวมหัวเด้อโตเด้อ ซุมนี้ได้แม่นหยัง กิจกรรมของหมาหมา ตื่นเช้ามาก็อนอัว ปวดหัวกันไปหมด ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหน พ่อก็อย่าฮ้ายแล้วเถาะ พ่อพล อย่าฮ้ายคักหลาย พลเอ้ย ลูกเด้นี่ บ่แม่นไผเด้นี่ ลูกโตเด้นี่ อุ้ย หายไปกะส่ำนั้น ลูกบ่ย้านเพิ่นเว้ย ขู่จนคอแห้งสู ขู่จนคอแห้ง บัดสุดท้ายลูกเอาไปจ่อยไม้ปิ้งตับไก่เว้ย ขู่ไปจั่งซั้นละแม่ ฮะ เฮ็ดให้ลูกย้านไปจั่งซั้นละ บัดที่แล้วบ่มีไผย้านผมพ่อโตแม่ พลอุตส่าห์คอกคอ กะแอมคอจนคอแห้งพู้นแหล้ว ลูกเอาไปจ่อยไม้ปิ้งตับไก่ก็ได้ ลุงเทิง ไปนอนเฮ็ดเซเว่หยังอยู่เทิงพู้นลุงเทิง ฮะ แม่นหยังละมันคือดำแท้ล่ะ สมพล หึ ว่าแล้วหมีควายหน้าดำได้ไผ ได้พ่อนี่เอง อันสีขาวๆ เพิ่นบ่เอามาสู เอาหน้าดำพ่อมา หมีควายก็ได้ ความวุ่นวายยามเช้าจ้า นี่คือสภาพ กวาดบ้านไปแล้วก็เหมือนไม่ได้กวาด กวาดไปกี่รอบก็เหมือนไม่ได้กวาด พอกวาดปุ๊บ น้องหมาหมาก็ไปหาของเล่นมาให้มันรกบ้านต่อไปซะอย่างนั้น กวาดไปก็เท่านั้น โซฟานี่ก็ผ่านศึกมาเยอะมาก ผ่านศึกมาเยอะมาก หมากี่ตัวกี่ตัวก็จัดไปในโซฟานี้ คนไม่ต้องนั่ง ลุง เป็นจั่งใดลุงเทิง ลุงเองอะแม่ พอจะมีปิ้งตับไก่เหลือให้ลุงบ้างหรือเปล่า ลุงมาทีหลังไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลยแม้แต่น้อยเดียว โอ้ย คืออ้วนอยู่ด้วย เดี๋ยวพอเพิ่นเขาก็ชนะเลิศแล้ว ได้ปิ้งตับไก่แล้ว